สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะนำเสนอการย้ายข้อมูลจาก Google Drive Account หนึ่งนะครับ ลงมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วเราสามารถที่จะเอา ไฟล์นั้นเนี่ยหรือว่าข้อมูลจาก Google Drive นั้นเนี่ยขึ้นไปยัง Google Drive Account ใหม่ นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าไปที่ drive.google.com นะครับ แล้วล็อกอินเข้าไปยัง Account ที่เรามีไฟล์ที่ต้องการจะย้าย ลงมานะครับ ในที่นี้ผมมี Account อยู่บน @gmail.com นะครับ พอล็อกอินเข้าไปนะครับ ไฟล์ที่เห็นทั้งหมดจะมีทั้งที่เป็น อยู่บน Drive นะครับ อยู่บนเลเวลแรก แล้วก็ มีทั้งที่อยู่เป็นโฟลเดอร์นะครับ เราจะสามารถย้ายไฟล์ทั้งหมดนี้ได้นะครับ โดย เลือกตรง title นะครับ เลือกกดคลิก checkbox นะครับ มันจะเลือกไฟล์ทั้งหมด เสร็จแล้วเราไปที่ More แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเราต้องการเลือกเฉพาะบางไฟล์เราก็คลิกเลือก checkbox ในตอนแรกนะครับ บางไฟล์ มันก็จะแสดง ว่าเราเลือกไฟล์อะไรไปบ้างนะครับ ประเภทไหนจำนวนกี่ไฟล์ นะครับ แต่ถ้าเราต้องการ ไฟล์ทั้งหมดนะครับ ก็ไปที่ all item นะครับเช่นเดียวกันก็จะแสดงว่าไฟล์มีทั้งหมดกี่ไฟล์ แล้วเป็นประเภทอะไรบ้าง ข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าตัวไฟล์ที่เราเลือกเนี่ยจะต้องมีขนาดรวมกันไม่เกิน2 GB นะครับ ถ้ามีขนาดเกิน2 GB จะต้อง ทยอยเลือกไฟล์นะครับ เลือกเฉพาะ เลือกให้ไฟล์นะครับ มีขนาดรวมกันไม่เกิน2 GB ค่อยๆทยอย นะครับ แล้วก็ดึงออกมา เสร็จแล้วพอเลือกเสร็จก็กดดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมจะคำนวณนะครับว่าเรา จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เมื่อโปรแกรมคำนวณเสร็จแล้วนะฮะก็จะดาวน์โหลดโปรแกรมดาวน์โหลดตัว zip ไฟล์มาให้นะครับ ซึ่งอยู่บนเครื่องเรานะครับ พอ เสร็จแล้วก็ปิดไปนะฮะ คราวนี้เราจะได้ไฟล์ที่เป็น zip ไฟล์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ ไฟล์จะเป็น .zip นะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกเปิด zip ไฟล์นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือไฟล์ที่ได้จาก Google Drive เมื่อกี้ทั้งหมดนะครับ แต่มันจะถูกรวมเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ไม่แยกเป็นโฟลเดอร์ ไว้ให้นะครับ เราต้องทำการแตกตัว zip ไฟล์นะครับ แตกออกมาเป็นโฟลเดอร์1โฟลเดอร์นะครับ ก็ extract to folder ใช้ชื่อนี้ก็ได้นะครับ extract to document export นะครับ มันจะตั้งชื่อเป็น document export แล้วก็ตามด้วยวันที่เรา export ไฟล์นี้ออกมานะครับ เข้าไปดูในโฟลเดอร์ก็จะเห็นไฟล์ของเรานะครับ แต่ว่าไม่ได้ติดโฟลเดอร์ที่มาจาก Google Drive นะครับ เรา สามารถเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ได้นะครับ สมมุติตอนนี้ผมเปลี่ยนโฟลเดอร์เป็นชื่อ from Gmail account แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้กลับไปที่ตัว Google Drive นะครับ เรา ทำกระบวนการนี้เสร็จแล้วสำหรับ ตัว Account ที่ต้องการดึงไฟล์ออกมานะครับ เราก็ sign out ออกไป คราวนี้เราจะทำการเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเอาขึ้น Google Drive ในอีก Account หนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมมี Account อยู่ที่ @rsu.acth นะครับ ก็ล็อกอินเข้าไป โอเคนะครับ แม้ว่าเราจะมีตัว Google Drive นะครับ จะมีตัวไฟล์อยู่ใน Account ใหม่ ก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะ อัปโหลดตัวไฟล์ของเราขึ้นไปอยู่บน Google Drive อันนี้ได้ด้วยเช่นกัน นะครับ โดยที่มันจะไม่ทับกันนะครับ และจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ให้นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็เลือกที่อัปโหลดแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ เสร็จแล้ว browse หาโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์เมื่อกี้ไว้นะครับ เมื่อกี้ผมแตกไว้ในดาวน์โหลด แล้วก็ from Gmail account นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค มันจะขึ้นหน้าต่างมาแล้วก็ถามว่าเราต้องการที่จะแปลง ไฟล์ นะครับ ที่เป็น document presentation spreadsheet แล้วก็ drawing เนี่ย ให้เป็น Google Doc format หรือเปล่านะครับ ซึ่งเราก็ต้องการนะครับ เราก็จะเช็คบล็อกไว้ นะครับ ส่วนไฟล์อื่นที่เป็นตัวไฟล์ text นะครับ ข้อความ หรือเป็น PDF เป็น image เนี่ยต้องการที่จะแปลงเป็น Google Doc หรือเปล่า ถ้าไม่ต้องการนะครับ ก็ไม่ต้องเช็ค นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก Start Upload นะครับ กระบวนการนี้ในการอัปโหลดจะใช้เวลาช้าเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนไฟล์ที่เอาขึ้นไป นะครับ อาจจะนานหน่อยหนึ่งสำหรับคนที่มีไฟล์ขนาดใหญ่มากๆนะครับ หรือจำนวนมาก เพราะว่าไฟล์ที่เอาขึ้นไปนะครับ จะต้องมีการแปลง ให้เป็น Google Doc Format นะครับก่อน เราจะเห็นนะครับว่าไฟล์มันเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะฮะ โดยที่ มีโฟลเดอร์นะครับ ที่เราเปลี่ยนชื่อไว้ก็คือ from Gmail account นะครับ แล้วก็มีไฟล์ทยอย เพิ่มเข้ามานะครับ จะเห็นว่ามันจะมีการติดแท็กนะครับ ว่าอยู่ในโฟลเดอร์ from Gmail account สำหรับไฟล์ที่ เพิ่งอัปโหลดขึ้นมาใหม่ เราก็รอจนทำการ มันทำการอัปโหลดเสร็จนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับ ในโฟลเดอร์ก็จะเห็นไฟล์ที่เป็น Google Docs นะครับ โผล่มาแล้วก็เราสามารถ จะย้าย ไปอยู่ที่ข้างนอกก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ในโฟลเดอร์นี้เลยก็ได้นะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะ เก็บ